วันนี้
เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครา
เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสงครา
ม
ม
พอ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 สำหรับพิกัดแรกของทริปวันเดียวเที่ยวสมุทรสงครามวันนี้นะ
วัน อ่า
ตอนนี้เราเริ่มต้นกันที่
อยู่กันที่ ร้าน
อุ่น
ร้านอุ่นเลยใช่ไหมชื่อร้านอุ่น
อุ่น Cafe and Eatery อะไรสักอย่างนี่แหละ <laughs> เป็นร้านเปิดใหม่ในจังหวัดสมุทรสงครามใช่
อ่าโอเคพื้นร้านเปิดใหม่ กิ๊กกิ๊กเลย อ่าฮะ
ก็คือแบบ อ่า ตัวร้านเป็นสไตล์นอร์ดิกเนอะ
อ่าฮะ
ทรงบ้าน แล้วก็จะมีมีสวน
อืม สวน มีพื้นที่
ใช่
ถ่ายรูปเยอะแยะเลยเออ
ใช่เดี๋ยวเราไปหากาแฟกินแล้วก็พาดูบรรยากาศกันนะจ๊ะ
ใช่ ใช่ใช่ไปไปมา
ไป ไป ลุกเลย ทางนี้สิ ทางนี้
ทางไหน
นี่
ทางนู้นอ๋อโอเคตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าวัดเพชรสมุทรวรวิหารนะฮะหรือ
ใช่ค่ะ
หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับก็เป็นวัดดังของจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
อ่า ถ้าเกิดว่าได้มาเที่ยวที่นี่ก็ต้องแวะมาไหว้พระที่นี่
ใช่ครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้หลวงพ่อกันข้างในนะฮะ
ใช่ไหม โอเคไป
ตาม เมื่อกี้ จากวัดเพชรสมุทรนะครับเราก็เดินมาอีกนิดนึงก็จะถึงตรงบริเวณที่เรียกว่า ตลาดร่มหุบนะก็ตรงนี้ เห็นเป็นรางรถไฟเนี่ยไม่รู้เห็นว่าก็เรามารอรถไฟกันเดี๋ยวจะมานั่งดูรถไฟเข้าตลาดประมาณรอบ สิบเอ็ดโมงสิบนาทีนะครับตอนนี้ก็ประมาณสัก ยี่สิบนาทีได้เดี๋ยวเรานั่งรอชิวๆก่อนนะสั่งน้ำมากินก่อนตรงนี้ก็เป็นร้านที่แบบ บรรยากาศแบบ เรียกว่าริงริงไซส์อ่ะ
อยู่ริม ริมทางรางรถไฟเลย
นะ
สามารถที่จะมานั่งรอรถไฟได้
ดูนะเรียกว่ารถไฟ
วันนี้เรามารอรถไฟรอบ สิบเอ็ดโมงสิบ
อ่าเฉียดขนเลยอ่ะชืดไปเลยอ่ะเดี๋ยวรอ
ใช่ นั่งกินน้ำเย็นๆรอไปก่อน
โอเค
มาแล้วค่ะ มาแล้ว แล้วถุงนี้ไม่เป็นไรเหรอ โอ้ใกล้มาก อุ้ยเขามีหยุดให้เทคด้วยเหรอ โอ้ใกล้มากเลยอะ เฮ้ย มีถุงเลย <laughs> เขียดสุดอะไรสุด ดูกระเป๋าหน่อย
โอเคเดี๋ยวจากนี้เราจะไป หาบะหมี่กินกันดีกว่ามีร้าน อร่อยๆเจ้าเด็ดอยู่ตรงนี้นะร้านเก่าแก่เดี๋ยวเราจะ เดินกันไปเลย ไปหิวละ ว้าวว้าว
อ่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้าน ก๋องเม้งจันนะคะ เป็นร้านบะหมี่เจ้าอร่อย ของจังหวัดสมุทรสงครามนะ ร้านนี้เราค่อนข้างชอบมากเส้นบะหมี่เขาจะทำเอง
หมูแดงเขาดีมากนะ
แล้วก็หมูแดงคืออร่อยมากอ่ะ เราค่อนข้างชอบหมูแดงเขารสชาติมันจะเข้มข้นหอม ใช่ไหม
สัมผัสได้ความซอส
สัมผัสได้ รสหมัก
ซอสหมัก
เข้มข้น
เส้นก็ใช้ได้โอเคเนี่ย หนึบเหนียว
ลูกใหญ่นะ อ่ะชิมเลยเกี๊ยวเป็นไง
ซอส
ร้อน
ตลาดเก่าอะ
เอาเร็ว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 
คือ แป้งกำลังดี
ไม่บางเกิน
ไม่บางเกินไป
ไม่กระด้าง
อ่า กำลังนุ่มๆ คือกินแล้วพอสัมผัสมีความเป็นแป้งด้วย
โอเค โอเค จะอดใจไม่ไหวแล้วจ้ะเดี๋ยวขอไป enjoy บะหมี่แห้งก่อนนะจ๊ะ ถ้าสั่งแห้งเขาจะมีน้ำซุปให้มาด้วยนะคะ
กินต่อดีกว่า
เอาคืนมา
ตอนนี้ก็มาถึงวัดบางกะพ้อมนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นวัด เก่าแก่ตั้งแต่สมัยปลายกรุงศรีอยุธยานะครับ อีกวัดหนึ่งที่ น่ามาเที่ยวกัน ในวัดนี้จุดเด่นก็คือ มีอุโบสถหลังเก่าที่เป็น สันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยยุครัชกาลที่สาม เพราะว่าดูจากสถาปัตยกรรมแบบจีนๆนะ ซึ่งจะเป็น อ่าอะไรงาน นิยมในรัชสมัยนั้นนะ
สไตล์จีน อ๋อ
ก็ข้างในเนี่ย มีของดีอยู่ ก็คือเป็นจิตรกรรมฝาผนัง ทั่วๆไปเราจะเห็นว่าจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยจะเป็นแบบ
เป็น ภาพวาด
เป็นภาพวาดเป็นจิตรกรรมใช่ไหมแต่ทั้งในอันเนี้ยจะเป็นลายปูนปั้น
อ่าปูนปั้นประดับฝาผนังเหรอ
อ่า ใช่เดี๋ยวไปดูว่า
อ่า
สวยงามแค่ไหนนะ ตามไป
โอเคไป
ไปกันครับ
จ้ะ
โอ้โห นี่โอ้โห
อ๋อ นี่ไง
นะ อ๋อ
ปกติแล้วลายปูนปั้นแบบเนี้ยมักจะอยู่ที่ด้านนอกของอุโบสถนะ ใช่ไหม ส่วนมากเวลาเราเห็นน่ะ
ใช่
แต่ว่าที่นี่เขาทำเป็น ลายอยู่ด้านใน
ก็ เล่าเรื่องพุทธประวัติ นะฮะ ประมาณนั้น ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดบางกุ้งนะครับเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับที่นี่มี จุดเด่นตรงที่เป็น โบสถ์เก่าแล้วมีต้นโพ รากงอกมาปกคลุมโบสถ์อ่า
ใช่เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าขับรถรอบๆแถวโบสถ์เนี่ย ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นนะ
ใช่ถ้าเข้ามา
เอาว่าคนที่ไม่เคยมาเนี่ย ไม่สังเกตดูไม่ออกว่ามีโบสถ์อยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ย
ใช่
ต้นโพเนี่ย
อือฮึ
ปกคลุมโบสถ์อยู่แทบทั้งหลังเลยนะ
ใช่ใช่ ก็เนี่ยเห็นตรงข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูใกล้ๆกันว่าข้างในเป็นไงแล้วก็ไปไหว้พระข้างในด้วย
โอเค ป่ะ
โอเค ก็มาอีกหนึ่งวัดนะฮะเป็นชื่อว่าวัดบางแคน้อยครับที่นี่มีความน่าสนใจอยู่ที่ โบสถ์ ที่มีจิตรกรรมฝาผนังเป็นการแกะสลักไม้ทั้งหลังเลยครับแล้วก็โบสถ์พื้นทุกอย่างทำด้วยไม้
ด้านในของโบสถ์ใช่ไหมอ่า
ด้านใน นะฮะก็จะมีความ วิจิตรบรรจงแค่ไหนเดี๋ยวเราตามไปดูส่วนที่อยู่ข้าง
โอเค
ด้านนี้ก็คือเป็น บุษบก นะครับที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุ อ่า
<laughs>
อะไรฮะหัวเราะ
ขออภัยที่ไม่สำรวม
หัวเราะทำไมครับ
<laughs> ไม่ฉันหัวเราะอาการเธอแบบว่า
ฉันกำลังนึกครับ
มีความแบบว่า
เดี๋ยวกลัวหลุดสคริปต์
กลัวใช้คำผิด <laughs>
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
โอเค
โอเค
มีพระบรมสารีริกธาตุให้ได้สักการะกันด้วยนะคะ แล้วก็วัดนี้อยู่ริมน้ำด้วยนะ
ใช่ครับนี่ก็คือแม่น้ำแม่กลอง
อ่า เมย์จำได้ว่าเมื่อก่อนน่ะ เคยมาเที่ยวอัมพวาแล้วนั่งทริปทริปนั่งเรือดูหิ่งห้อยอ่ะ
อ่าฮะ
อ่า ตอนเย็นๆเขามีมาจอดเรือแวะ แวะขึ้น
อ๋อ
แวะขึ้นวัดใช่ใช่
ที่นี่เหรอ
ไม่รู้เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
อ่าตอนนี้อยู่ที่หน้าตลาดนัด หน้าวัดเพชรสมุทรนะครับก็จะมาหาอะไรกินกันรอบเย็น
เราต้องจบด้วยมื้อเย็น
ใช่
ในทริปของเราต้องจบด้วยมื้อเย็น
ใช่ใช่แล้วก็ ตรงเนี้ยของกินเยอะดีเดี๋ยวเราไปเดิน
ใช่จริงๆเขาก็ขายกันทั้งวันนะ แต่ช่วงเย็นจะเยอะหน่อยเนาะ
ใช่เดี๋ยวไป survey กันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรกินบ้าง
เออ ปะ
อ่าเริ่มหิวแล้ว
ใส่หน้ากากด้วยจ้า
โอ้ของกินเยอะมาก
ใช่
ละลานตา
หลากหลายเลยแหละ
เราว่าจะกินข้าวแห้งตรงเนี้ย
ข้าวแห้งร้านนี้เหรอคะอ๋อเขามีที่นั่งไหม
เออ จะกินไหม มีข้างหลังครับ
ข้างหลังเดี๋ยวข้างหลังน้องเขาเราจะกินเลยหรือว่ายังไงคะ
กินเลยก็ได้ครับ
โอเคเอากินข้าวแห้ง ไป อ่าตอนนี้ข้าวแห้งที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ
อ่า
สั่งข้าวแห้งเหมือนกันสองคน ร้านนี้เขามีเครื่องอะไรให้เลือกบ้างคะมีเครื่องอะไรบ้าง
มี
เป็ดหมูไก่ปลา
กระดูกหมู
กระดูกอ่อน
อ่าข้อไก่
ข้อไก่กระเพาะ
กระเพาะ
ถูกไหม
ประมาณนี้
เราก็คือเลือกได้ว่าเราอยากจะใส่อะไรบ้าง
อืมธรรมดาสามสิบพิเศษสี่สิบ
อ่าข้าวต้มหรือข้าวแห้งก็ได้ถ้าเราสั่งเป็นข้าวแห้งเขาก็จะมีน้ำซุปมาให้ด้วย
อ่า
อันนี้ของพี่เป็นอะไรอ่ะ
ก็จะเป็น อันนี้เป็นเป็ดกับกระเพาะ
เป็ดกับกระเพาะ
ก็คือข้าวแห้งมันก็จะเป็นอาหาร
ส่วน อ่าเป็นอาหารของโซนนี้
โซนแม่กลองราชบุรีอะไรพวกนี้
แม่กลองราชบุรีสมุทรสงครามมาแล้วก็เลยอยากกิน
เขาจะกินกัน
ใช่ ปรุงไหม
ก็ จะกินก็จะปรุงได้หรือไม่ปรุงก็ได้แล้วแต่ชอบ อันนี้เราจะปรุงนิดนึง พริกน้ำส้มพริกดอง นี่ แค่นี้แหละที่เราปรุงเราคลุกคลุกไป
ลองชิมดู
เอาเลือดมาเลือดไม่กินเลือด
เป็นไง เออเขาจะใส่เลือดมาให้ด้วยตลอดนะถ้าใครไม่กินเลือดก็บอกเขาด้วย อืมอร่อยอ่ะ
เจ้านี้ก็เป็นเจ้าดังที่อยู่หน้าวัดเพชรสมุทรนะ
จริงเหรอ อ๋ออยู่หน้าวัดเลยนะ
อืม
อันของน้องอ่ะที่เป็นไก่อ่ะมันอารมณ์คล้ายๆไก่กระเทียมเลย
อืม
อืมปรุงรสมาหน่อย
ก็คือจริงๆแล้วมันเป็นกับนั่นแหละ
ๆใช่
กับที่มากินกับข้าวอ่ะ
อืม ได้อยู่นะ
อร่อยครับ
อร่อยอร่อยอร่อยเลยแหละ เราอิ่มจากข้าวแห้งแล้วพี่มีเป้าหมายอะไรต่อหรือเปล่า
ตอนนี้เรามี สาม mission
สาม mission เลยเหรอข้าวแห้งเมื่อกี้รวมอยู่ในหนึ่งในนั้นป่ะอ๋อ
ไม่ จบไปแล้วเขาแห้งตอนนี้เหลืออีกสาม mission
อ๋อเหลืออีกสาม ตายแล้ว ทำไมไม่คือซัดข้าวไม่เกลี้ยงเลย
เราจะมี มีหนึ่งโรตี
อ๋อโรตี
ติ้งติ้งติ้งสอง อะไรวะ ลูกชิ้นทอด
อ่า
ติ้งติ้งติ้งสาม บะหมี่เย็น
โอเค
เดี๋ยวเราจะไปตามไม่รู้ว่ามันเปิดทั้งหมดหรือเปล่านะที่เราพูดเนี่ย
ไปไปดู
ลองไปดูกัน
อ๋อของกินค่อนข้างเยอะเลย เมื่อกี้เหมือนจะ เหมือนจะ mission ล้มเหลวไปแล้วหนึ่งร้านนะบะหมี่นะพี่พี่พี่นะ
ไม่เปิดนะ
บะหมี่เย็นไม่เห็นเปิดนะหาไม่เจอ
หายไปเลยเพราะปกติต้องอยู่หน้าธนาคารออมสิน
นั่นสิ อ่ะเราไปดู mission ถัดไปก่อน โรตีอันนี้เปล่าพี่ ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับต้องโรตีทอด
อ๋อนี่โรตีสายไหมโรตีทอด
ชิ้นขายยังไงครับ
แปดลูกยี่สิบค่ะ อันนี้ไม้ละห้าบาท
อ๋อ เอาลูกชิ้นยี่สิบ
เออราดน้ำจิ้มไปเลยหรือจะแยก
ราดราดเลยครับ
ยี่สิบราดไปเลย ขอบคุณนะคะ
ลูกชิ้นแปดลูกยี่สิบ
ขอขยับ
ไส้กรอกไม้ละห้า
รถแป๊บนึงนะคะ
กลัวมันปุ๊
ถ้าดีใจ
สำเร็จแล้ว
แกะกินเลยไหวไหม
นี่ขึ้นจากกระทะ
เพิ่งขึ้นจากกระทะแล้วกินตอนนี้ต้องร้อนแน่เลยอ่ะ
ร้อนๆเลย
ไม่ไม่ไม่น่าไหวมั้ง ไหวปะคิดว่าไหวปะ อุ้ยน่ากินนะลูกใหญ่
ว้าวร้อนอ่ะ
ไม่ไม่ไหวหรอกพี่พี่ไหวหรอ ลวกปากนะ <laughs>
เป่าเค้กวันเกิด โอ้โห
กรอบไหม
โอ้โหโอ้
<laughs>
โห
เอาละ กลับตัวก็ไม่ได้จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
โอ้โห
น้ำจิ้มอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยอ่ะ
โอ้ร้อนมากอ่ะ
<laughs>
โอ้
ฉันก็จะถ่ายไปเรื่อยๆความทรมานนี้ แต่อร่อยใช่ปะ
อร่อยครับ
ลิ้นพองไปแล้วยัง
โอ้
<laughs>
เคี้ยวทีก็เข้าความร้อนเข้าไป
แต่อร่อย
อร่อย อืมน้ำจิ้มก็จะเปรี้ยวๆหวาน
เคี้ยวทีหนึ่งปุ๊บน้ำมันก็ออกมาใช่ไหมแล้วก็ร้อน
ๆอืม อร่อย คือลูกชิ้นจะเค็มๆใช่ไหมแต่น้ำจิ้มจะเปรี้ยวกับหวาน
<laughs> อ่า
มันก็จะเป็น
เผ็ดไหม
เผ็ดนิดนึง มันก็จะแบบสามสี่รส
นี่จะคืนน้ำลายอันเนี้ย
อืมอร่อย
โอเคไป
ไม่ไม่ลูกชิ้นกำลังไม่ได้กรอบมากนะ
นะ
นิ่มๆเคี้ยวเคี้ยวได้
ยังมีความนิ่มอยู่ไม่ได้แข็ง
ใช่
ไป
เฮ้ยดี
ดู mission ถัดไปกัน
อยู่หน้าอยู่หน้าวัดเลยเลย
อยู่หน้าประตูวัดเลยโอเค
ร้านนี้ อืม
อ่ะเจอแล้ว
ไม่
mission นะร้านโรตีตรงนู้นโคโยตี้
ตามมาครับ
โรตีจ้า ไปจ้าตีโคโยตี้จ้า อันนี้คือโรตีท่ายาก กับโรตีหนานุ่มที่เราสั่งไปนะคะ โรตีท่ายากกับโรตีหนานุ่ม อันที่เป็นท่ายากก็คือตอนแรกนะ เขาจะทำแป้งเป็นเส้นยาวๆแล้วเขาเอาลงเอาลงไปในกระทะแล้วเขาก็พับมันประกบเข้าหากันแบบนั้นอะ ส่วนอันกลมๆนะคือหนานุ่ม original เราชอบกินแบบนี้ ถ้าสะดุดขาตัวเองฉันจะขำมากเลยนะเนี่ยเราต้องพาไปส่งโรงพยาบาลด้วยอ่ะ มาเรามาชิมกันดีกว่า โรตีอันนี้คือหนานุ่มนะ
หนานุ่มฮะ
อ่านี่เดินมากินที่รถนะเนี่ย <laughs> คืออดใจไม่ไหวแล้วแกะด้านเดียวพอเด้อ
ข้างเดียว
ข้างเดียวสิแล้วฉีกออกกินโรตีเป็นไหมเราอ่ะ
ฉีก
จะแกะทำไมสองข้างแล้วดูฉีกแค่นั้นจะกินยังไงอ่ะ ฉีกทีนึงก็ฉีกสักครึ่งนึงสิ เคยกินโรตีปะ ทำไมมันพิกลพิการอย่างนั้นนะเราอ่ะ โอ้ย อ่ะอันนี้คือหนานุ่มนะหนานุ่มของเรา ชอบกินโรตีหนานุ่มแบบเนี้ย ขอชิมก่อน อืม
เป็นไงฮะ
อร่อยอ่ะ
เจ้มเจ้มจนหวานมันไหมฮะ
อืม ชอบหนาๆแบบเนี้ย เขาใส่นมได้สะใจมาก
สะใจเลยใช่ไหม
อันนี้คือท่ายาก
อร่อย
กรอบไหมคะ
ก็ไม่เรียกว่ากรอบนะ
แล้วมันต่างกับหนานุ่มไหม
ไม่รู้สิ เราไม่ได้กินอันคุณกินมาสองอันแล้วคุณเทียบกัน
รู้แต่ทอดนานกว่า กรอบกว่า
กรอบกว่าใช่ไหม
อ่ะลองชิมอันนี้ดิ
อืม
แต่มันอาจจะกรอบกว่าเพราะว่ามันเพิ่งทอดเสร็จก็ได้ไอ้หนานุ่มเนี่ยมันเสร็จสักพักหนึ่งแล้วจริงๆมันต้องกรอบนอกเหมือนกันนะ
ก็
แต่เรารู้สึกว่าท่ายากเหมือนฉ่ำเนยกว่า
เหรอ
อย่าใช้คำว่าเนยมาการีน
อืม
เรารู้สึกว่ารสมาการีนชัดกว่าเหมือนเยอะกว่า
อืม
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 โอเค ไปละ
นะ จบกันที่เนี้ย
จบกันที่ตรงนี้แหละที่จอดรถเนี่ย
ลานจอดรถหน้าวัดนี่แหละยืนกินกันตรงเนี้ย
<laughs> ยืนกินตรงเนี้ยจริงๆเมื่อกี้เท่าที่เราเดินผ่านยังมีของน่ากินอีกหลายอย่างนะ
คือว่า เยอะ
อืมเราคิดว่าเราจะต้องมากันอีกสักรอบ
ใช่ ต้องโดนอีกแหละ
แต่วันนี้ไปก่อนดีกว่านะตอนนี้จะเริ่มท่ายากจริงๆแล้วรู้สึกว่าเริ่ม อยากจะนั่งกินดีๆแล้ว โอเค
โอเคครับก็ คลิปนี้จบแค่นี้นะบ๊ายบาย
ปิดแต่ปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้นะจ๊ะ
นะอย่าลืม
บ๊ายบาย
กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะ
โอเค
นะเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะ
ไป
ไปละ